บ้านท่าพูดยังขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารพื้นถิ่นที่เป็นสูตรดั้งเดิมอันเกิดจากภูมิปัญญาของคนโบราณ ซึ่งปัจจุบันเริ่มหาทานได้ยากขึ้น นั่นก็คือแกงคั่วหอยแมงภู่ครับ แกงคั่วหอยแมลงภู่ใส่สับปะรด ซึ่งแกงคั่วชามนี้ถือเป็นแกงคั่วสามรส เพราะมีรสเปรี้ยวมาเจือกับรสเค็มหวาน โดยรสเปรี้ยวนั้นได้มาจากสับปะรดเนื้อฉ่ำ เมื่อนำมาแกง น้ำสับปะรดจะเจือออกไปปนกับน้ำแกง ทำให้น้ำแกงมีรสเปรี้ยวอมหวาน ซึ่งคนโบราณนิยมแกงกับหอยแมลงภู่ที่ให้รสกลมกล่อมเข้ากันได้ดี วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณสมควรคงประชา ครูภูมิปัญญาแห่งบ้านท่าพูด ที่ผูกพันกับแกงคั่วหอยแมลงภู่มายาวนาน และพร้อมจะแนะนำเคล็ดลับดีๆ ของการทำเมนูสูตรดั้งเดิมมาฝากกันครับ
แกงคั่วหอยแมลงภู่ตามผักตามฤดูกาลนะคะ คือ บ้านเราอะ อยู่ แม่น้ำท่าจีนนะน้ำท่าจีนของสายเราเนี่ยมันผ่านไปถึงสมุทรสาคร มีเรือ ออกปากอ่าวอะค่ะมีเรือเขาชื่อตาหุย ตาหุยเนี่ยเขาอยู่ตลาดดอนหวาย ตอนดึกๆก็ขับเรือบือเรือบืออะเรือเครื่องเล็กๆอะ แบบเล่นสกีอะแบบนั้นอะ ไปปากอ่าว เพื่อไปเอาของทะเลมาขาย สมัยก่อนก็ไม่มีหอยสด หอยแมงภู่อ่ะก็จะมีหอยแห้ง หอยแห้งแล้วก็ตากแห้งทำเค็มไว้ตากแห้ง แล้วก็ว่า มันก็เดี๋ยวนี้ไม่มีใครแกงละ หายากไม่แกงหอยแมงภู่อ่ะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนแปลงหอยแห้งไม่มีแล้วก็เอาหอยสดที่ลวกแล้วอ่ะหอยสดเขาลวกแล้วแล้วแกะขายที่ตามท้องตลาดอ่ะเรามาแกง
สำหรับวัตถุดิบในการทำแกงคั่วในส่วนของพริกแกงมีดังนี้ครับ พริกแห้งจินดาใหญ่ 20 กรัม ข่า 100 กรัม ผิวมะกรูด 200 กรัม ตะไคร้ 400 กรัม กระเทียม 800 กรัม กะปิ ครึ่งช้อนโต๊ะ สำหรับวัตถุดิบในการทำแกงคั่วมีดังนี้ครับ หอยแมลงภู่สด 200 กรัม กะทิ 500 กรัม มะเขือยาว 500 กรัม น้ำพริกแกงคั่ว 300 กรัม ใบโหระพา 20 กรัม ใบมะกรูด 10 กรัม พริกสดเขียวแดง 20 กรัม สำหรับวิธีทำ หลังจากที่โขลกส่วนผสมน้ำพริกแกงคั่วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นำหัวกะทิมาผัดกับน้ำพริกแกงคั่ว พอเดือดใส่หอยแมลงภู่ลงไปคั่วให้เข้ากัน เสร็จแล้วพักไว้ จากนั้นตั้งหม้อใส่หัวกะทิ ใส่หอยแมลงภู่ที่คั่วไว้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาตามชอบ ใส่สับปะรด ในขั้นตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบหลักจากสับปะรดเป็นหน่อไม้ดองหรือมะเขือยาวได้เช่นกัน พอแกงเริ่มเดือดใส่พริกสดเขียวแดง ใบมะกรูดหั่นฝอย และใบโหระพาลงไป เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
แม่เขาแกงสมัยโบราณน่ะเขาไม่ใส่มะเขือเปราะ ถ้ามาแกงคั่วทั่วไปใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงอะไรพวกนี้แต่แม่ใส่มะเขือยาวแถวพื้นเนี่ยใส่มะเขือยาวกับแกงหอยแมลงภู่ นะแล้วก็มีใบโหระพาใบมะกรูดก็เหมือนกับแกงคั่วทั่วไปพริกแกงก็เหมือนแกงทั่วไปแต่ว่าเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นหอยแล้วก็มะเขือยาวญาติแถวเนี้ยเขาอยู่ไป อพยพไปอยู่สามระยอด พอกลับมาจากสามระยอดเขาก็เอาสับปะรดมาฝาก เราก็เลยแกงคั่วสับปะรดอย่างที่เล่ามาให้เคยฟังแล้วว่า แถวเนี้ยก็จะมีไม้ไผ่ปลูกเป็นรั้วแล้วไม้ไผ่เอามาจากสารทีนี้ว่า พอมันงอกออกมาใช่ไหมเราก็เอามาทำเป็นดองแล้วก็ทำเป็นดอกไม้ดองเองเก็บไว้ทานตากแห้งไว้ แล้วก็มาเอามาแกงกระหอยได้
แกงคั่วหอยแมลงภู่สับปะรดถือเป็นแกงไทยไม่เผ็ดมากใช้รสธรรมชาติจากวัตถุดิบหลากหลายผสมผสานจนเกิดเป็นแกงคั่วที่ออกรสเปรี้ยวหวานเค็มที่คนโบราณช่างคิดสร้างสรรค์ด้วยการนำเอาผลไม้มาใส่ในเมนูอาหารคาวเมนูนี้มีความแปลกแต่ดีเพราะสับปะรดเมื่อนำไปแกงแล้วกลับมีความเข้ากันกับพริกแกงคั่วได้อย่างลงตัว ด้วยเหตุนี้การเลือกใช้วัตถุดิบในการปรุงอาหารของคนโบราณเกิดจากภูมิปัญญาที่สั่งสมความรู้และประสบการณ์อันมากมายพร้อมทั้งส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้สืบทอดมาจวบจนปัจจุบัน ครั้งหน้ารายการตำรับเก่าเล่าเรื่องจะพาคุณผู้ชมไปพบกับตำรับโบราณตำรับใดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดตำรับอาหารไทยโบราณที่จะนำมาบอกเล่าต่อในตำรับเก่าเล่าเรื่องกันนะครับ